นาย คุณนายเฮ็ดหยังคะเนี่ย
เฮ็ดการบ้านจ้า
แล้วไปนะ
ยังบ่แล้วจ้า
โอ้ บ่ทันแล้ว เฮ็ดอีหยัง ระบายอีหยัง
สีน้ำเงิน โอ้ย จริงๆ แบบหลุดตา
หาเห็นไป
บ่จ้า ยังไม่ทันจ้า
ระบายงามๆ เด้อ
จ้า หาแน่
ระบาย
หาหน่อยแม่
หาให้แน่
หาแน่
หาสีหยัง
หาสีเงิน
สีน้ำเงิน
บ่ มาแม่น
สีน้ำเงินติ
จ้า
มันสีนี่บ่ บ่แม่น
ตับเด้อ ตับ
เฮ็ดหยังน่ะ ระบายสีติ
ระบายสีจ้า เฮ็ดการบ้านอยู่จ้า
เดี๋ยวคือบ่ไปโรงเรียน
เพราะว่าย้าน
เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน
เพราะว่าย้านติดโควิด
ติ
จ้า
ย้านคักปานนั้นติ
จ้า จ้า อีหยังเนี่ย
ย้านคักปานนั้นติ
ใครโหวตสีส้มก็มาแล้วจ้า สีส้ม โหวตสีส้ม
ย้านติดเชื้อคักปานนั้นติ
ใครโหวตสีแดงจ้า
ย้านติดเชื้อปานนั้นติ
จ้า อย่าตัวนะ ทาสีเขียว
สีเขียว
สีเขียว บ่แม่น นี่แหละ สีเขียวอ่อนอยู่ไส อ๋อ อยู่นี่นี่เอง อยู่พี้ โอ้ย จำจี้มะเขือเปราะไปกระทบหน้าเว้น เว้น
ระบายอีหยังน่ะ
ดู โอ้
ระบายอีหยัง
เออ ใช่สีนี้ไหมอะ
ระบายอีหยัง
ระบายอยู่จ้ะ
ระบายอีหยังซั่น
ระบายมะพร้าว